พระราหูคือราชันแห่งโชคลาภและเจ้าแห่งอารมณ์ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเป็นอีกวาระที่ดาวดวงนี้จะยกหรือย้ายเรือนจากราศีมีนสู่เรือนราศีกุมซึ่งด้วยตัวตนพระราหูไม่มีขาย้ายเรือนหรือเคลื่อนที่ก็จะกระโดดหรือกระโจนเหมือนนกโผจากกิ่งไม้ต้นหนึ่งสู่อีกต้นหนึ่งก่อนจะไปต้องเตรียมตัวเหมือนวอร์มเครื่องไปก็ต้องออกแรงทั้งหมดจึงส่งผลให้เกิดการสั่นสะเทือนกับกิ่งไม้หรือกับที่ที่สถิตอยู่ครูบาอาจารย์โหราศาสตร์ท่านเปรียบว่ากิ่งไม้ในความหมายนี้ก็คือเรือนราศีดังนั้นเมื่อพระราหูจะยกหรือย้ายจึงเกิดสถานการณ์ที่เรียกกันว่าพระราหูถีบ ทั้งสิบสองราศีจะได้รับแรงสั่นสะเทือนเหมือนโดนแผ่นดินไหวด้วยกันทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าพระราหูนั้นท่านสถิตเรือนอะไรในราศีท่านวาระพระราหูถีบสำหรับรอบนี้จะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ดับคือวันที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกระทั่งถึงวันที่ดาวเสาร์ย้ายทับราศีมีนนั่นคือวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดราหูถีบจะส่งผลกับสิบสองราศีเป็นอย่างไรเชิญรับชมรับฟังครับผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านและที่ปรึกษาธุรกิจเริ่มที่ราศีเมษคือผู้เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมกับผู้เคยผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีลัคนาเกิดสถิตราศีเมษพระราหูสถิตเรือนวินาศหรือหลังลัคนาพระราหูถีบให้ท่านระวังสองอย่างอย่างที่หนึ่งความลับแตกอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยฉันไม่มีอะไรไม่มีความลับอะไรให้ต้องระวังลองคิดดีๆครับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อยากให้ใครรับล่วงรู้รับรู้การเตรียมตัวและการไปของพระราหูจะทำให้ความลับที่คิดไม่ถึงแตกเพราะชาวบ้านชาวช่องรู้โจทย์ขานกันสนุกปากละคราวนี้กับสองระหว่างนี้ดาวการเงินคือดาวศุกร์ดาวพุธเกาะกลุ่มร่วมกับพระราหูระวังอีกอย่างคือคดีความเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเครดิตบูโรหนี้สินค้างเก่าเอาเช็คไปแลกเจ้าของเงินเขากลับบ้านเก่าไปแล้วแล้วญาติเขาก็ไม่ตามคิดว่าน่าจะจบช่วงนี้แหละครับเขาจะตามทวงกลับเข้าบ้านหมายสารปะหลาเลยดังนั้นตรวจสอบทางหนีทีไล่ไว้ให้ดีนะครับท่าน ราศีพฤษภได้แก่ผู้เกิดระหว่าง สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนกับผู้เคยผูกดวงหรือวางดวงดาวลัคนาสถิตราศีพฤษภพระราหูถีบระวังคำพูดครับท่านจะเสียโอกาสพลาดโชคลาภก้อนใหญ่เพราะความปากไวพูดโดยไม่ระวังใครบางคนกำลังจะเซ็นโอนทรัพย์สินพันล้านให้ใจเนี่ยเต้นตบตบตบเฮ้ยฉันจะได้จริงๆเหรอแต่ด้วยความคุ้นชินความเคยปากผู้ใหญ่ของเราสอนไว้บอกแหมเกรงใจจังเลยไม่ต้องก็ได้มั้งมันเยอะไปปากกาจะจะหลดแล้วชะงักเลยครับคิดได้เออจริงด้วยวะราศีพฤษภไม่ใช่ญาตินี่วาให้มันทำไมวะเอาไปแค่พันเดียวพอจบเลยครับอันนี้ตัวอย่างนะครับหยิบยกให้ท่านเห็นภาพความจริงเนี่ยคงไม่มีใครเข้าใจดีมาให้หรอกเป็นพันเป็นหมื่นล้านดังนั้นจำไว้ช่วงนี้ห้ามปากไว ราศีเมถุนได้แก่ผู้เกิดระหว่าง สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม กับผู้เคยผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีลัคนาเกิดสถิตราศีเมถุน พระราหูสถิตเรือนกัมมะ ซึ่งหมายถึงการงานอาชีพหรือสิ่งที่ท่านต้องรับผิดชอบ ประกอบกับช่วงเวลานี้ถึงต้นเดือนพฤษภาดาวเจ้าเรือนกับดาวเจ้าเรือนวินาศก็สถิตร่วมด้วยสำคัญสูงสุดดาวอังคารยังสถิตเรือนการเงิน โอกาสที่ท่านจะทำงานผิดพลาดเสียหายรุนแรงถึงขั้นต้องชดใช้เงินเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้สูง จงอย่าไว้ใจลูกน้องบริวารต้องตรวจสอบดูแลการงานอย่างใกล้ชิด กระทั่งเอกสารสัญญาที่เกี่ยวกับงานครับ ช่วงนี้นะเช็คดูดีๆ อย่าไว้วางใจ ราศีกรกฎได้แก่ผู้เกิดระหว่าง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม กับผู้เคยผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์รักโหราศาสตร์จากราศีลัคนาสถิตราศีกรกฎ พระราหูกับราศีกรกฎเนี่ยไม่ค่อยจะถูกโลกกันสักเท่าไหร่ พระราหูถีบจึงต้องระวังท่านเสียชื่อเสียงโดยเฉพาะเวลานี้ครับ ดาวศุกร์ดวงดาวแห่งความรักและแรงปรารถนา สถิตร่วมกับราหู พระราหูก็นะ ก่อนจะจากอาจจะทำให้ราศีกรกฎที่เป็นคนใจดีจิตใจอ่อนไหวง่าย คุณผู้ชายหรือถือเสมือนผู้ชายเจอใครในช่วงนี้อย่านึกว่าเขาเห็นท่านรูปหล่อหน้าตาดีเหมือนผมนะเช่นเดียวกันครับคุณผู้หญิงหรือถือเสมือนผู้หญิงหักห้ามใจตัวเองไว้ให้ดีด้วยเขาบอกว่าโสดไม่มีใครก็อย่าไปเชื่อเขาง่ายๆเพราะท่านมีเกณฑ์เสียชื่อเสียงอันดับหนึ่งเลยเรื่องชู้สาวคาวโรกีอันดับสองคือเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยไปรับปากใครเขาไว้หาคืนเขาไม่ทันเขาประจานไม่ใช่จานเล็กๆนะครับประจานดาวเทียมเอาละครับท่านราศีสิงห์ได้แก่ผู้เกิดระหว่างสิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายนกับผู้เคยผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีแล้วลัคนาเกิดของท่านนั้นสถิตราศีสิงห์พระราหูสถิตเรือนมรณะแล้วก็มีดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินสถิตร่วมด้วยถึงวันที่หนึ่งพฤษภาก่อนจะเหลือแค่ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเกาะกลุ่มร่วมกับพระราหูกระทั่งถึงวันที่ห้าที่พระราหูย้ายทั้งหมดนี้ส่งผลทั้งดีและตรงกันข้ามเอาเรื่องไม่ดีก่อนเลยแล้วกันวาระพระราหูถีบราศีสิงห์ครับทรัพย์สินเงินทองสูญหายหล่นหายแบบไร้ร่องรอยตะกี้ยังเห็นอยู่เลยยังหยิบอยู่เลยแต่เปิดกระเป๋าตอนนี้เอาหายไปแล้วหายไปไหนหายยังไงคิดไม่ออกเลยส่วนเรื่องดีครับเพื่อนฝูงญาติมิตรคนที่เอารัดเอาเปรียบหรือคนที่ทำให้ราศีสิงห์กระอัดกระอ่วนมาโดยตลอดอยากจะสลัดหลุดคนคนนี้อยากไล่ไปให้พ้นเพราะสิ่งที่คุณมึงทำกับเรามันเกินไปแต่ที่ไม่พูดไม่บอกติดขัดแค่ว่าครั้งหนึ่งญาติเขาเคยช่วยแม่เราญาติเขาเคยช่วยเราแม้ว่าจะตอบแทนกันหมดแล้วก็ตามพระราหูถีบครั้งนี้จะถีบส่งคนคนนี้ออกพ้นจากชีวิตอย่างเหลือเชื่อ ราศีกันได้แก่ผู้เกิดระหว่าง สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม กับผู้เคยดูดวงผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีลัคนาเกิดสถิตราศีกันพระราหูถีบระวังครับท่านจะเสียของรักโดนแย่งแฟนแฟนบอกเลิกเพราะพระราหูสถิตเรือนคู่เรือนปัตตนิและพร้อมกันนี้นั้นดาวตัวตนคือดาวพุธกำลังจะโคจรเข้าเรือนมรณะส่วนถ้าบอกว่าแหมอาจารย์ฉันน่ะแก่แล้วนะความรงความรักไม่มีอะไรกับใครเขาหรอกก็ใช่ว่าจะพ้นท่านจะเจอปัญหาถูกโกงโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าลงทุนทำการค้าเล่นชงเล่นแชร์อะไรกับใครนั่นแหละครับท่านจะมาแทนเรื่องของความรักราศีตุลได้แก่ผู้เกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนกับผู้เคยดูดวงวางดวงดาวผูกดวงลัคนาเกิดสถิตราศีตุลช่วงพระราหูถีบแนะนำให้งดเที่ยวกลางคืนเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมกระทั่งจะไปดูคอนส่งคอนเสิร์ตเข้าร่วมชุมนุมสนับสนุนคัดค้านบ่อนเสรีอะไรประมาณนี้หลีกเลี่ยงเลยครับกับอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดจะรวมหัวกันให้ร้ายกลั่นแกล้งโดยเฉพาะราศีตุลที่เพิ่งเริ่มงานใหม่เปิดธุรกิจใหม่ดูหน่อยครับว่ามาเฟียขาใหญ่เนี่ยเขาไม่ชอบหน้าท่านสักเท่าไหร่เขาอาจจะรวบรวมสะบัดพรรคพวกรุมกินโต๊ะท่านเอานา ราศีพิจิกได้แก่ผู้เกิดระหว่าง สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมกับผู้เคยดูดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีลัคนาเกิดสถิตราศีพิจิกช่วงวาระราหูถีบลูกน้องบริวารจะนำปัญหาความวุ่นวายมาให้กับราศีพิจิกกับราศีพิจิกที่เกิดวันอังคารและวันพุธกลางคืนเพราะพุธกลางคืนนะครับพุธกลางวันไม่เกี่ยวให้ท่านดูแลสุขภาพครับโดยเฉพาะโรคผิวหนังผื่นคันตุ่มน้ำใสๆเนี่ยจะไปเอาน้ำใสไม่ใช่ถ้าเจอสิ่งเหล่านี้ก็อย่าประมาททิ้งไว้แค่ใช้ครีมทาไม่ยอมพบแพทย์จริงๆแล้วอาจจะรุนแรงมากกว่าที่ท่านคิดเพราะพระราหูสถิตเรือนปุตะร่วมกับดาวศุกร์และดาวพุธราศีธนูได้แก่ผู้เกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคมกับผู้เคยดูดวงวางดวงดาวผูกดวงตามแบบโหราศาสตร์จากราศีแล้วลัคนาเกิดสถิตราศีธนูแผ่นดินไหวครั้งที่ผ่านมาเนี่ยบ้านช่องเป็นยังไงบ้างวะครับบ้านช่องเป็นไงบ้างครับตรวจสอบดีแล้วหรือยังพระราหูสถิตเรือนพันธุประกอบช่วงพระราหูย้ายดาวอังคารยังสถิตเรือนมรณะวาระพระราหูถีบระวังบ้านทรุดบ้านพังแบบปุบปับกับถ้าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านญาติพี่น้องก็จะนำปัญหานำความวุ่นวายมาให้กับราศีธนูโดยเฉพาะเรื่องของคดีความราศีมังกรได้แก่ผู้เกิดระหว่าง สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์กับท่านที่เคยวางดวงดาวผูกดวงลัคนาเกิดสถิตราศีมังกรถ้าอยู่ในช่วงเริ่มต้นธุรกิจหรือกำลังจะลงทุนลงแรงการงานอะไรเป็นไปได้ช่วงนี้ยกคันเร่งได้หน่อยก็ดีหรือเบรกได้ก็เบรกครับพระราหูสถิตเรือนสหัชชะเกาะกลุ่มร่วมกับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนปุตตะแถมด้วยดาวพุธดาวเจ้าเรือนอริกับเจ้าเรือนสุภะวาระพระราหูถีบอาจจะทำให้ทุนหายกำไรหดชั่วข้ามคืนกับอีกอย่าง ช่วงนี้นั้นชีวิตจะแวดล้อมด้วยผู้คนหลากหลายให้ท่านระวังผู้หวังดีประสงค์ร้ายมาสร้างความเสียหายแอบอ้างชื่อท่านสร้างความเดือดร้อนกับใครต่อใครไปทั่ว ราศีกุมได้แก่ผู้เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคมกับผู้เคยผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีลัคนาเกิดสถิตราศีกุมเป็นหนึ่งในไม่กี่ราศีที่พระราหูถีบครั้งนี้แล้วดวงดีเหตุผลคือพระราหูเป็นดาวตัวตนหรือดาวเจ้าเรือนของคนราศีกุมดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอย่างไรพระราหูจะไม่ทำร้ายราศีกุมเด็ดขาดผมไม่ขอพูดอะไรมากถ้าท่านคือราศีกุมตัวจริงเสียงจริงซื้อสลากกินแบ่งกินไม่แบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่ไว้บ้างหรือถ้าตอนนี้อยากลงทุนอะไรอยากเริ่มต้นทำธุรกิจการงานอะไรถ้าท่านศึกษาข้อมูลวิเคราะห์ความเป็นไปได้เห็นความน่าจะเป็นดูแล้วว่าไปได้แน่จะรออะไรแล้วครับลุยเลยครับท่านราศีสุดท้ายราศีมีนได้แก่ผู้เกิดระหว่าง สิบสาม มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนกับผู้เคยผูกดวงวางดวงดาวลัคนาเกิดสถิตราศีมีนพระราหูกุมตำแหน่งเกิดท่านครบวาระปีครึ่งช่วงพระราหูถีบราศีมีนครับท่านต้องระวังอุบัติเหตุจะเดินทางสัญจรไปไหนมาไหนโปรดใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากจุดอ่อนจุดเปราะบางของราศีมีนจะอยู่ที่ข้อเท้าอยู่ที่ข้อขาและเท้าโดยระหว่างพระราหูยกหรือย้ายนั้นพระเกศกับดาวอังคารก็เคลื่อนเข้าเกาะกลุ่มร่วมกันในเรือนปุตตะเรียนเตือนครับระวังหกล้มไม่ใช่ห้าล้มนะหรือปัญหาสุขภาพที่ส่งผลเกี่ยวกับขาเท้าและการเดินเหินทั้งหมดนี้คือสิบสองราศีที่จะได้รับผลจากการยกหรือย้ายของพระราหูในวาระที่เรียกว่าพระราหูถีบ ท่านผู้ชมครับถ้าท่านทำงานมาทั้งชีวิตยังไม่รวยสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้สักทีหรือกำลังมองหาทางออกชีวิตต้องการความมั่นคงผมแนะนำบริการนี้ครับบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำเพียงอย่างเดียวแต่แม่นแล้วยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์เปลี่ยนแปลงชีวิตท่านสร้างความสำเร็จสร้างความมั่นคงได้จริงอันบ่มเพาะจากความรู้ประสบการณ์การทำงานโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยและที่ปรึกษาธุรกิจมากกว่า ยี่สิบ ปีของผมสิ่งที่ท่านจะได้รับจากบริการนี้เก้าข้อใหญ่ๆด้วยกันครับข้อที่หนึ่งท่านจะได้รู้ว่าความสามารถแท้จริงของท่านนั้นคืออะไรนำเรียนว่าหลายท่านไม่รู้ตัวเองเก่งอะไรทำอะไรแล้วดีความสับสนตรงนี้หมดไปได้แน่นอนถ้าท่านเลือกใช้บริการนี้เพราะโหราศาสตร์จะตอบข้อสงสัยให้กับท่านได้สองอาชีพการงานที่ทำแล้วรวยทำแล้วมีความสุขคนเรานั้นทำงานอะไรถ้าอยากทำทำได้หมดแหละครับแต่งานที่ทำแล้วรวยทำให้ท่านมีความสุขต้องเป็นงานเป็นอาชีพที่สอดคล้องกับดวงชะตาดูดวงวางแผนชีวิตอ่านดวงอ่านดาวรู้ได้ทันทีว่าพื้นชะตาท่านทำงานอะไรทำแล้วดีมีความสุขและร่ำรวยข้อที่สามคนเราต่างก็มีข้อเสียแล้วอะไรคือข้อเสียอันสำคัญที่ทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆหลายครั้งหลายคราวรู้ตรงนี้ก็เพื่อนำไปใช้วางแผนเสริมสร้างศักยภาพสำหรับตัวท่านเช่นว่าถ้าท่านพูดไม่เก่งต้องฝึกฝนอย่างไรให้พูดเก่งนำเสนอเป็นข้อที่สี่โหราศาสตร์ตามแนวทางผมนั้นยังเชื่ออีกว่ามนุษย์ทุกคน ต่างก็มีกรรมติดตัวสิ่งที่ไม่ควรเกิดความผิดหวังการผิดพลาดและการสูญเสียนั้นเกิดเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่คอยดักรออยู่ตลอดเส้นทางชีวิตดังนั้นท่านต้องทำบุญอย่างไรที่จะผ่อนปลนกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรรับผลบุญกุศลและเปิดเส้นทางชีวิตให้ท่านเดินไปอย่างราบรื่นข้อที่ห้าเลขที่บ้านที่อยู่แล้วดีมีความสุขตามชะตาของท่านต้องเป็นเลขที่บ้านเท่าไหร่ข้อที่หกว่าด้วยศาสตร์ของชื่อนามสกุลอักษรสระวรรณยุกต์ที่ส่งเสริมชะตาสำหรับท่านต้องใช้อักษรสระวรรณยุกต์อะไรขึ้นต้นปิดท้ายกับกำลังดวงดาวกำลังตัวเลขเท่าไหร่บริการนี้ก็จะมีคำตอบให้ท่านครับข้อที่เจ็ดหมายเลขมงคลตามชะตาท่านคือหมายเลขอะไรบ้างข้อที่แปดสีส่งเสริมชะตาสีสำหรับงานมงคลสีสำหรับติดต่อธุรกิจสีสำหรับกระเป๋าเงินที่เก็บเงินและสีสำหรับเก้าอี้ทำงานโต๊ะทำงานซึ่งต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่สีประจำวันเกิดที่หลายท่านคุ้นเคยเคยคุ้นแต่เป็นสีส่งเสริมชะตาที่จะส่งผลดีกับชีวิตท่านได้มากกว่าข้อที่เก้านับตั้งแต่วันนี้ชะตาของท่านจะรุ่งเรืองสูงสุดตอนไหนโอกาสดีๆจะผ่านเข้ามาเมื่อไหร่รู้ตรงนี้ทำไมรู้ก็เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสำหรับชีวิตท่านบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำอย่างเดียวแต่แม่นแล้วยังสามารถนำไปใช้วางแผนชีวิตเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความมั่นคงยั่งยืนอย่างแท้จริงทั้งหมดนี้เกิดจากความรู้และประสบการณ์การทำงานมากกว่า ยี่สิบ ปีของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูคนเราต่างก็มีจุดเด่นจุดด้อยดูดวงวางแผนชีวิตจะบอกท่านได้ว่าอะไรคือจุดเด่นและจุดด้อยที่ท่านต้องวางแผนแก้ไขสามช่องทางบริการส่งไฟล์เสียงคำทำนายทางไลน์ให้บริการดูพูดใช้บริการพูดคุยสดๆกับผมทางโทรศัพท์หรือเข้าพบพูดคุยกับผมเป็นการส่วนตัวที่สำนักงานครับสนใจใช้บริการสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ปรากฏตรงนี้ก็ได้ครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งที่ดีคนที่ดีตลอดไปสวัสดีครับ